สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ มาพบกับดวงในเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2564 กันค่ะ มาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ 1 เหรียญนะคะ 10 ถ้วย 10 ดาบนะคะ 4 ไม้เท้า The Empress นะคะ พระราชาถือดาบ ราชินีถือดาบนะคะ 5 ถ้วย The Devil The Death นะคะ มาเริ่มดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎบางท่าน คุณมีความคิดที่อยากที่จะ ลงทุนหรือว่า อยากจะจับเงินก้อนในช่วงนี้นะคะ คุณมีความรู้สึก อยากจะได้เงิน อยากจะมีเงินเข้ามาในช่วงนี้ เข้ามาจุนเจือครอบครัวของคุณ เข้ามาใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะ สำหรับทางด้านการเงินของคุณเนี่ยในเดือนนี้นะคะ แม่หมอมองว่าการเงินของคุณเนี่ย ถ้าคุณรอคอยเงินบางอย่างอยู่อ่ะ คุณจะได้ตามที่คุณต้องการนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองเข้ามา อาจจะมาจากการ support ของครอบครัวหรือว่าเป็นทรัพย์มรดกก็ได้นะคะในเดือนนี้ สำหรับด้านการเงินของคุณเนี่ย แม่หมอมองว่าในเดือนนี้คุณยังสามารถมีใช้ได้เรื่อยๆอยู่นะคะ สำหรับสภาพแวดล้อมโดยรอบตัวของคุณเนี่ย ในเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนๆในที่ทำงานของคุณ เพื่อนคนรอบตัวของคุณเนี่ย ไม่ค่อยมีความจริงใจกับคุณมากสักเท่าไหร่นะคะ หรือใครบางคนเนี่ยในเดือนนี้คุณอาจจะโดนนินทาลับหลังจากเพื่อนร่วมงานได้นะคะ ส่วนทางด้านรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านรถของคุณเนี่ย อย่างที่แม่หมอบอกไปนะคะ การเงินของคุณเนี่ยยังไปได้เรื่อยๆ สำหรับใครเนี่ยที่มีภาระต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ย คุณก็ยังสามารถหาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายได้เรื่อยๆนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีความคิดที่จะต่อเติมสร้างบ้านเนี่ย คุณก็สามารถทำได้นะคะ การเงินของคุณเนี่ยไม่ถือว่ามีปัญหาติดขัดมากนะคะ สำหรับความรักของคุณเนี่ย คนโสดเนี่ยคุณค่อนข้างมีทิฐิเยอะนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณหัวแข็งมากจนเกินไป คุณเป็นคนเก่ง คุณเนี่ยเวลาที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คุณก็ย่อมคาดหวังกับเขามากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนโสดอะในเดือนนี้ เด่นที่จะอยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง คุณเนี่ยไม่ต้องการพึ่งพาใคร ถ้าคนที่จะเข้ามาเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องยอมสยบให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเดือนนี้ตัวคุณเองอะสำหรับคนโสดเนี่ยเหมาะที่จะอยู่คนเดียวก่อนนะคะ สำหรับคนมีคู่เนี่ยในเดือนนี้ แม่หมอมองว่าคุณกับคู่เนี่ยค่อนข้าง มีปัญหามีปากเสียงมีทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เพราะว่าต่างคนเนี่ย อาจจะถือทิฐิมากจนเกินไปนะคะ อีโก้สูงไม่ยอมลดลาวาศอกไม่ยอม ลงให้กันเลยก็ว่าได้ สำหรับเดือนนี้ใครที่มีปัญหาทางด้านชีวิตคู่เนี่ยแม่หมอก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยพยายามพูดคุยปรับความเข้าใจกันบ้างนะคะ อะไรที่ยอมลงกันได้เนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ยลงให้กันบ้างนะคะ แล้วชีวิตคู่ของคุณเนี่ยจะราบรื่นแล้วก็ดีขึ้นกว่านี้นะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะ ในเดือนนี้บางคนน่ะ อาจจะมีความรู้สึกผิดหวังเสียใจ สุขภาพของคุณเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับ ระบบน้ำในร่างกายด้วยนะคะ ระบบหมุนเวียนโลหิต ระวังหน้ามืดวิงเวียนศีรษะ ความดันต่ำนะคะในเดือนนี้ แล้วก็ สำหรับบางคนเนี่ยเดือนนี้ อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบเพื่อนร่วมงานของคุณก็เป็นได้ ในเดือนนี้ถ้าทำได้ขอให้คุณเนี่ยกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะ แล้วจากหนักเนี่ยจะได้กลายเป็นเบา ส่วนสุขภาพใจของคุณเนี่ยบางครั้งอ่ะ คุณเนี่ยตั้งความหวังกับบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไป พอคุณผิดหวังเนี่ย คุณก็จะรู้สึกจมปักเสียใจ ทำให้สุขภาพใจของคุณเนี่ยย่ำแย่ไปด้วยนะคะ ในเดือนนี้อยากให้คุณเนี่ยพยายาม ผ่อนลงบ้าง อย่าเครียดจนเกินไปนะคะ แล้วก็เดือนนี้ถ้าใครบางคนเนี่ยคิดที่จะ ออกจากงานหรือว่ามีความคิด ที่จะ อยากที่จะไปเริ่มต้นอะไรสิ่งใหม่ๆอ่ะ ในเดือนนี้แม่หมอมองว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นนะคะ อย่างการงานหรือว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่อ่ะ ถ้าคุณอยากจะจบหรือว่าอยากจะออกจากงานเนี่ย มันค่อนข้างยากอ่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยค่อนข้างมีภาระพันผูกหรือว่ามีบ่วงมีข้อตกลงมีสัญญาบางสิ่งบางอย่างต่อกันอยู่นะคะ ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถจากไปได้ง่ายๆ คือถ้าจะออกจริงๆอ่ะ เหมือนคุณต้องฉีกสัญญาทิ้งอ่ะ ถึงจะออกจากงานนี้ได้นะคะ แต่ว่าเดือนนี้สำหรับคนที่ ทำธุรกิจ ที่เป็นสีเทาเนี่ยเด่นอยู่นะคะ การเงินของคุณเนี่ยจะเข้ามากับธุรกิจที่เป็นสีเทา แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายหมอพยาบาลทำงานโรงพยาบาลเนี่ยมีความโดดเด่นอยู่นะคะ ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรมาก แต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อยตึงเครียด ทุกอย่างเนี่ยมันกดดัน ทำให้คุณเนี่ยเครียดมากนะคะ เรามาดูไพ่สรุปของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้กันนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ 5 ดาบ 10 ถ้วย เดอะสตาร์นะคะ สเตน สำหรับเดือนนี้นะคะ อย่างที่บอกไป ถ้าใครบางคนเนี่ยอยากที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานเนี่ย เหมือนคุณต้องมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่อะ ทำให้คุณเนี่ย ถึงกับไม่ลงรอยกันเลยก็เป็นไปได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย กว่าจะสำเร็จอะ คุณเนี่ยต้องใช้ความอดทน แล้วก็คือต้องใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหานี้ให้มากๆนะคะ ในเดือนนี้ก็ไม่อยากให้คุณเนี่ยเครียดมากจนเกินไป พยายามผ่อนคลายลงบ้าง แบบ เวลามีเรื่องเครียดๆเข้ามา อยากให้คุณเนี่ยพยายาม balance อารมณ์ อย่าไปเครียดไป กดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ทำตัวให้ชิลๆลงบ้าง คือคุณน่ะเป็นคนเก่งสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้อยู่แล้ว คุณเอาอยู่ในทุกสถานการณ์ สำหรับเดือนนี้แม่หมอก็อยากให้คุณเนี่ย ใช้ความอดทนแล้วก็พยายามนะคะ สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง สำหรับในเดือนนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีความสุขฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอฝากทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ